สวัสดีค่ะครูตั๊กนะคะ วันนี้นะคะครูตั๊กนะคะจะพานะคะมาปลูกต้นอะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะให้ดูวิธีการที่ครูตั๊กปลูกที่ไร่รวยสุขนะคะ ว่าปลูกยังไงนะคะ 5 เดือน 6 เดือนเนี่ยมันถึงได้โตขึ้นมาขนาดนี้นะคะ นั่นคือต้นอะโวคาโดที่ครูตั๊กปลูกนะคะ เป็นต้นที่เสียบกิ่งแล้วนะคะ มีพวกบูเจตบัคคเนียนะคะ ปีเตอร์สันนะคะ แล้วก็แฮชนะคะ ที่ครูตั๊กก่อนหน้านั้นนะคะทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับสวนอะโวคาโดนะคะ แต่ว่าครูตั๊กยังไม่ทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการปลูกนะคะ เพราะยังไม่มั่นใจว่าปลูกด้วยวิธีการนี้นะคะ มันจะสามารถที่จะติดงอกได้โตเร็วแบบนี้นะคะ ทีนี้มั่นใจแล้วนะคะ ผ่านมา 6 เดือนมันโตมาก ก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าครูตั๊กปลูกยังไงนะคะ อันนี้ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะใบไม้เศษใบไม้ อันนี้เป็นเศษต้นก้ามปูนะคะ ต้นจามจุรีนะคะ เศษใบไม้ที่ครูตั๊กเก็บมาไว้แบบนี้เลยนะคะ ยังไม่เปื่อยมากก็ได้ เอาแบบนี้เลยก็ได้ แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็มีดินที่ขุดออกมาจากหลุมตรงนั้นเพื่อเอาไว้กลบแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้มาดู หลุมที่ขุดก็จะเป็นหลุมขุดขนาด50 คูณ 50 เซนนะคะ แบบนี้นะคะ ทำไมครูตั๊กถึงใช้นะคะ ถึงใช้ใบไม้ หรือพวกเศษใบไม้อะไรก็ได้นะคะ ไม่ใช่ใบก้ามปูก็ได้ เป็นพวกปุ๋ยหมักจากใบไม้ก็ได้นะคะ เพราะว่าดิน บริเวณที่เราจะปลูกอะโวคาโดตรงนี้มันเป็นดินถมนะคะ จริงๆครูตั๊กกะว่าจะใช้ทำเป็นอย่างอื่น แต่คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนใจ ลงมาปลูกอะโวคาโดแทน ฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรุงดินก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงไปปลูก วิธีการปรุงดินก็คือเอาพวกเศษใบไม้พวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกมานะคะ เพื่อผสมลงไปในหลุมปลูกอะโวคาโดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการลงปลูกกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้นอะโวคาโดนะคะ เป็นพันธุ์อะไรไม่รู้แหละ มันกินจากเมล็ด แล้วครูตั๊กเพาะจากเมล็ดตามคลิปที่ครูตั๊กให้ดูนะคะ ก็คือวิธีการเพาะอะโวคาโดจากเมล็ด ที่เรากินนั่นแหละ เดี๋ยวครูตั๊กจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ลูกชายมาอีกแล้วนะคะ โซครับ เดี๋ยวแม่อัดวิดีโอนะแป๊บนึงนะครับ วิธีการ ปลูกเดี๋ยวมา เอาละลวนแล้วนะคะ ลูกชายมาคิดไม่ออกลวนละ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันเลยนะคะ วิธีการปลูกเราก็จะเอาเศษใบไม้เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เศษใบไม้ลงไปรองที่ก้นหลุมก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อให้รากของต้นอะโวคาโดเนี่ย แทงรากออกมากระจายไปหาอาหารกินได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะทำวิธีการนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกนะคะโรยลงไปแบบนี้นะคะ อะโวคาโดที่ปลูกจากเมล็ดเนี่ยก็อาจจะให้ผลผลิตช้ากว่าพวกที่เสียบกิ่งนะคะ แต่ไม่เป็นไร ปลูกลงไปก่อนเสียบกิ่งตามทีหลังก็ได้ หรือจะปล่อยให้เขาเกิดตามธรรมชาติก็ได้นะคะ วิธีไหนก็ได้หมดนะคะ ถ้าใจร้อนก็เอากิ่งมาเสียบเท่านั้นเองนะคะ
ที่เหลือก็จะรวมกันคลุกเคล้า
ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะ ก็จะเอา ทั้งหมดนี้คลุกเคล้ารวมกันก่อน เพื่อที่จะ กลบต้นอะโวคาโดลงไปรอบๆเขานะคะ เราปูก้นหลุมแค่นี้นะคะ เอาเศษใบไม้ปูแล้วก็เอาปุ๋ยคอกลงไป ที่เหลือก็จะคลุกเคล้าดินก่อนนะคะ คลุกเคล้าเศษใบไม้คลุกเคล้าดินแบบนี้นะคะ แล้วค่อยจะเอาอะโวคาโดลงไปปลูกนะคะ ปลูกวิธีการนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะให้ดูว่าหลังจากนี้เราจะทำยังไงนะคะ หลังจากที่เอาลงปลูกไปแล้วสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะคะ ให้ต้นเขาได้ อยู่ตัว หายจากการบอบช้ำจากการย้ายจากถุงลงไปในหลุมปลูกก่อนนะคะ สัก2อาทิตย์ ในขณะที่รอ ดูการพรวนดินตรงนี้นะคะ รอพรวนดินคลุกเคล้าดินให้เข้ากันตรงนี้ครูตั๊กจะให้ดูนะคะ หลังจาก2อาทิตย์ผ่านไปเราจะทำยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเริ่มนะคะ ขุดพรวนดินออกมารอบๆอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆที่แรกมันไม่ได้วงกว้างอย่างนี้นะคะ ขุดวงเล็กๆก่อน พรวนดิน เอาเศษ อินทรีย์วัตถุพวกเศษใบไม้เนี่ยเศษมะพร้าวกะลามะพร้าวหรือเศษอะไรก็ได้ที่เป็นอินทรีย์วัตถุจากพืชนะคะ ไม่ใช้เคมีนะคะ มาแบบนี้ค่ะ มาผสมมาเอามา เขาเรียกอะไรเอามากลบเอามาเทใส่รอบๆบริเวณที่เราพรวนดินนะคะ ขยับออกมา2อาทิตย์ครั้งหนึ่งหรือเดือนละครั้ง ขยับออกมาก็จะเป็นหลุมกว้างแบบนี้นะคะ ทำเป็นหลุมแบบนี้เวลารดน้ำ เดี๋ยวนะคะ อย่าเพิ่งเอาลงนะ รอก่อนแป๊บนึงคนบอกคนปลูกก่อนนะคะ เวลารดน้ำถ้าเราทำเป็นหลุมบริเวณแบบนี้ก็จะกักเก็บน้ำให้ต้นอะโวคาโดได้ดีด้วยนะคะ สังเกตต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นบัคคาเนียนะคะ หรือว่าบูเจ็ตลุงต้นอะไร เอาต้นนี้บูเจ็ตนะคะ เนี่ยค่ะ แต่กิ่งก้านเขียวสวยมากนะคะ ซึ่งณเวลานี้นะคะ แดดร้อนมากๆ แต่เขาก็ยัง สวยอยู่นะคะ สู้แดดได้นะคะ ด้วยการใช้อินทรีย์วัตถุเป็นออร์แกนิกแบบนี้ โดยที่ไม่ใช้เคมีใดๆเลยนะคะ ต้นโตมากนะคะครูตั๊กเอามาอย่างที่บอกที่ทำคลิปไปต้นเล็กนิดเดียวสั่งมาแบบเสียบกิ่งนะคะ ความสูงมันไม่เกิน 15-18 เซนแน่ๆที่เขาเสียบกิ่งมาให้ แต่ตอนนี้นะคะ สูงจะท่วมครูตั๊กแล้วนะคะ สูงประมาณ 1.50 เมตรแล้วนะคะ ต้นนี้ ต้นอื่นก็ทำเหมือนกันวิธีการเดียวกันนะคะ แต่ตอนนี้ วิธีการปลูกนะคะ ให้เราทำแบบนี้ก่อน เอาแค่50คูณ50เซนก่อน แล้วค่อยๆพรวนดินขยายออกไป 2 อาทิตย์ต่อครั้งหรือจะเดือนละครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความขยันของเรานะคะ ถ้าขี้เกียจก็เดือน2เดือนครั้งก็ได้ พรวนดินออกไปแล้วก็หาพวกเศษใบไม้ เศษหญ้า เศษอะไรมาไว้รอบๆบริเวณที่เราพรวนเหมือนที่ครูตั๊กยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ ที่ครูตั๊กใช้เศษกะลามะพร้าวนะคะ แล้วก็เราก็ทำอย่างนี้ลงไปเลยนะคะ สังเกตนะคะว่าหลุมลึก50คูณ50เซนเนี่ยดูนะคะเรากลบลงไปเราจะเหลือไว้แค่ประมาณกี่เซนคะเนี่ย
เหลือประมาณ
15 เซนไหม
10 เซน
ประมาณเหลือแบบนี้เหลือความลึกของหลุมแค่นี้แค่10เซน
10 เซน
แล้วก็จะเอาต้นอะโวคาโดลงนะคะจาก50เซนเหลือแค่10เซนนะคะข้างล่างนั้นเป็นอาหารทั้งหมดนะคะทำไว้เพื่อเป็นอาหารให้กับรากของต้นอะโวคาโดนะคะ อย่างที่บอกดินมันเป็นดินถมนะคะ ทำอย่างนี้เขาจะหากินได้ง่ายหน่อยนะ ก็จะโตเร็วติดง่ายนะคะ ให้ข้างล่างนั้นเป็นอาหารให้เขาไปในตัวเลยนะคะ อันนี้เราจะใช้การ เวลาเอาออกถ้าไม่ให้รากมันกระทบกระเทือนหรือบอบช้ำมาก
ไม่เราต้องตัดรากแก้วครับ
ใช้คัตเตอร์ตัด
ครับ ต้องตัดรากแก้วเพื่อจะให้เขาออกรากใหม่
โอเคเนี่ยนะคะ
นี่ครับ นี่รากแก้วครับ
นี่รากของเขาต้องตัดเหรอคะ
ต้องตัดเพื่อให้เขาแตกรากใหม่ครับ
สังเกตนะคะนี่คืออะโวคาโดที่เราเพาะเองให้ปาด ที่
รากแก้ว
ก้นถุงและตัด
ครับ
รากแก้วตรงนี้ออกไปเลยนะคะ
ครับ
ตัดออกไปเลยเนี่ยไม่ต้องเสียดายไม่ต้องกลัวมันตายนะคะก็จะมีรากพวกนี้ตัดทิ้งไปเลยนะคะ แล้ว ก็ค่อยเอาลงปลูกไม่ต้องกลัวว่าจะตายนะคะเพราะอย่างที่เห็นเอาลงปลูกให้ดูแล้วตั้งว่า20กว่าต้นเนาะก็ไม่ตายสักต้นนะคะ ไอ้ที่ตายไปต้นนึงคือเกิดจากการ เสียบกิ่งที่เราสั่งซื้อมานะคะต้นเสียบกิ่งต้นพันธุ์ไม่สมบูรณ์แค่นั้นเองนะคะนอกนั้นก็ติดหมดนะคะ สังเกตนะคะ ตั้งปุ๊บลงไปแบบนี้ หลุมมีความลึกจาก 50 เซนเหลือแค่ 10 เซนเท่านั้นนะคะ เราก็จะใช้ดินที่เราผสมไว้เมื่อกี้ ที่มีปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอก1ส่วน เศษใบไม้1ส่วน แล้วก็ดิน1ส่วนนะคะ ใส่กลบหลุมลงไปแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กลบดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ นี่รดน้ำเลยค่ะ ต้นอะโวคาโด <laughs> ต้นอะโวคาโดต้นนี้นะคะ เราเพาะจากเมล็ดนะคะ ระยะที่เราเพาะประมาณ2เดือนนะคะ โตเกือบ50เซนนะคะ เนี่ยค่ะความสูง นะคะ วิธีการเพาะยังไงใช้ดินอะไรเพาะนะคะ ก็ไปดูในคลิปการเพาะอะโวคาโดจากเมล็ดได้เลย อย่างที่บอกครูตั๊กจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ทั้งหมดนี้เราเพาะเอง กินอะโวคาโดเสร็จก็เก็บเมล็ดมาเพาะแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ไปเสียตังค์ซื้อพันธุ์อะไรเลย ส่วนจะเสียบกิ่งจะเสียบทีหลังนะคะ จะรอต้นที่ เราสั่งแบบเสียบกิ่งมาแล้วออกลูกให้ผลแล้วค่อยเสียบก็ได้ หรือครูตั๊กอาจจะสั่งกิ่งมาเสียบให้ดูก็ได้นะคะ ทดลองเสียบว่ามันโอเคไหม เดี๋ยวครูตั๊กจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะคะ ขอคิดดูก่อนนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ จากนั้นนะคะรดน้ำเสร็จเราก็จะตอกไม้ล้อมรอบไว้ แล้วก็ใส่สแลมให้เขาก่อนนะคะ เพราะว่าต้นเขายังอ่อนอยู่นะคะ ยังอ่อนแออยู่ แล้วก็บอบช้ำจากการ ย้ายต้นกล้าลงไปปลูกด้วยนะคะ ก็จะพรางแสงให้ก่อนนิดนึงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะทำแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตอกไม้แบบนี้นะคะ ไว้สี่มุมแล้วก็ใส่สแลม คลุมเอาไว้นะคะ เนี่ย นะคะ เขาจะได้ไม่โดนแสงแดดรบกวนมากเกินไปนะคะ จะช่วยให้ต้นอะโวคาโดฟื้นตัวเร็ว แล้วก็ ติดรากได้ง่าย โตเร็วนะคะ แดดตอนนี้มันแดดแบบแรงเผาผลาญเผาไหม้มากเลยนะคะ แดดแรงจริงๆนะคะ ช่วยเขาช่วงแรกๆก่อนเนาะ วิธีการปลูกอะโวคาโดนะคะ ที่ไร่รวยสุข ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างที่ครูตั๊กทำให้ดู วิธีการทำง่ายๆนะคะ ไม่ใช้เคมีใดๆเลยนะคะ ใช้แค่วัสดุออร์แกนิกที่เรามีอยู่เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะพาไปดูต้นที่ปลูกติดแล้วนะคะ ระยะเวลา 6 เดือนนะคะ อีกสัก 2-3 ต้นนะคะ จะได้มั่นใจได้ว่าปลูกวิธีการนี้นะคะ ติด โตเร็วให้ผลผลิต ดีไหมรอลุ้นช่วยกันนะคะ อีกสัก 2 ปี 3 ปีเนาะ ไปดูต้นอื่นกันค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะครูตั๊ก พาดูบูธเจ็ดแล้วนะคะ คราวนี้มาดูปีเตอร์สัน รอบๆโคลนต้นของปีเตอร์สันก็ทำเหมือนกัน วิธีการเดียวกัน พรวนดินให้มันออกไปเป็นบริเวณวงกลมรอบๆแบบนี้ ค่อยๆพรวนไปนะคะ แรกๆก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้อย่างที่บอกเนาะครูตั๊กทำช่วงแรก 2 อาทิตย์พรวนครั้ง ต่อมาก็เดือนละครั้ง ต่อมาก็อาจจะเป็นถ้าเขาโตขึ้นก็อาจจะเป็น 2 เดือนครั้งนะคะ ถ้าเขาแข็งแรงแล้ว ส่วนเศษที่เห็นนี้ก็คือกะลามะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าว ที่เราได้มาจากนู่นนะคะ เราขายมะพร้าวแล้วก็เหลือเศษอะไรแล้วก็เอามาใส่นะคะ ให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ใช้ออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีเคมีใดๆนะคะ เชื่อมั่นได้ว่าไม่ใช้เคมีต้นไม้ก็โตแข็งแรงแล้วก็สวยด้วยดูนะคะ ทนแดดทนฝนอยู่นะคะ อันนี้คือปีเตอร์สันนะคะ ใบโดนอะไรไม่รู้ ใบเป็นงอลงมาใบหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือปีเตอร์สันนะคะ เขียวสวยมาก แดดแรงแต่เราไม่ได้ใช้สแลมเห็นไหมคะ เอาสแลมออกไปแล้ว เพราะว่ามันเกิด โตท่วมไม้แล้วนะคะ ก็ยังเขียวสวยอยู่ โดยที่ไม่ต้องพึ่งเคมีนะคะ ไร่รวยสุขไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ กับพืชทุกชนิดเลย ที่ไร่เรามีมะพร้าว อะโวคาโด แล้วก็แก้วมังกร หญ้าหวาน และก็คงจะปลูกอื่นๆอีกตามมาเยอะพอสมควรนะคะ ส่วนฝรั่งกิมจูมะม่วงพริกข่าตะไคร้ก็มีหมดนะคะ มะนาวก็มีนะคะ มีเกือบทุกอย่าง อันนี้คือปีเตอร์สันเนาะ คราวนี้ไปดูบูธเจ็ดค่ะ เอ้ยไม่ใช่บูธเจ็ดคราวนี้จะพาไปดูพิงเคอร์ตันค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือพิงเคอร์ตันนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กพาเข้าไปดูพิงเคอร์ตันใกล้ๆ นี่ พิงเคอร์ตันจะดู ยังไงดี ดูไม่แข็งแกร่งเหมือนบูธเจ็ดกับปีเตอร์สันเนาะ ดูกิ่งก้าน อ่อนช้อยกว่า <laughs> ดูไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แต่ก็โอเค เขาก็เกิดสวยดีนะคะ หมายถึงลักษณะต้นลักษณะใบอะเนาะ จะดูไม่แข็งแกร่งเหมือนปีเตอร์สันกับบูธเจ็ดนะคะ อันนี้ก็คือพิงเคอร์ตัน ต้นโตมากแล้วเหมือนกันนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดที่ครูตั๊ก ทำคลิปเอาไว้ แล้วครูตั๊กเอาลงมาปลูกนี่ค่ะ ระยะเวลา 6 เดือนเต็มๆเหมือนกัน เพิ่งจะ 6 เดือนเต็มนะคะ ต้นสูงมากค่ะ นี่ต้นนี้ก็สูงท่วมครูตั๊กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนข้างหลังนู้นก็จะเป็นอะโวคาโดเหมือนกันนะคะ ด้านข้างนั้นก็จะเป็นมะนาวแล้วก็มะพร้าวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูตั๊กก็พามาดูวิธีการปลูกอะโวคาโด นะคะ ที่ครูตั๊กได้ทำการปลูกที่ไร่รวยสุขนะคะ แล้วได้ผลลัพธ์ ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ ว่าโตจริงโตเร็วนะคะ แล้วก็เติบโตแข็งแรงดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปลูกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานีในตัวอำเภอหนองหานเลยนะคะ ก็เติบโตได้งดงามนะคะ แล้วก็โตเร็วแข็งแรง ส่วนผลผลิตนั้นนะคะ เราก็มาลุ้นช่วยกันนะคะ ว่าเขาจะออกผลผลิตให้เราในปีที่เท่าไหร่ อันนี้ครูตั๊กไม่รู้ ต้องรอผลลัพธ์ไปด้วยกันนะคะ ไว้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ครูตั๊กก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ มีอะไรก็ เม้นเข้ามาสอบถามทักทายเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มันค่ำแล้วครูตั๊กก็จะ ขอตัวไปทำภารกิจอื่นก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ